สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ข่าวดีกระทรวงการคลังเตรียมช่วยเหลือเยียวยากลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจน ในรอบนี้จะช่วยเหลือผ่านมาตรการเยียวยาในรูปแบบการจ่ายเงิน ให้กับผู้ที่ตกหล่น สองจุดสี่ ล้านคนค่ะ
ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา นายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ยืนยัน รัฐบาลออกมาตรการดูแลและเยียวยาประชาชนทุกกลุ่ม ในกลุ่มที่ตกหล่น กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลัง ที่ตกหล่นยังเหลืออยู่ สองจุดสี่ ล้านคนค่ะ
ที่จะต้องช่วยเหลือผ่านมาตรการรูปแบบของตัวเงิน หรือจะจ่ายเยียวยาในรูปแบบเงินสดนั่นเองค่ะ ส่วนจะได้รับเงินก้อน หรือจ่ายเป็นรายเดือน เหมือนมาตรการอื่นๆหรือไม่นั้น คณะกรรมการเยียวยาจะพิจารณาความเหมาะสมต่อไปค่ะ ในส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจน มีจำนวน สิบสี่จุดหก ล้านคน ซึ่งได้เข้ามาตรการเยียวยาอื่นๆไปแล้ว และยังเหลือผู้ที่ตกหล่น สองจุดสี่ ล้านคน ที่ยังไม่ได้เข้ามาตรการช่วยเหลือค่ะ และที่ผ่านมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน หนึ่งในมาตรการที่รัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลประชาชน ผู้ที่มีรายได้น้อย หรือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมักเรียกว่าบัตรคนจน โดยมาตรการนี้จะเป็นการช่วยเหลือเงินเข้าบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยที่ผ่านมารัฐจะช่วยเหลือในรูปแบบการใช้บัตร ไม่ว่าจะเป็นใช้บัตรเลือกซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค จำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ช่วยเหลือค่าเดินทาง รถสาธารณะ ควบคุมทั้งรถเมล์ รถไฟฟ้า รถบขส และรถไฟ ค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท สาม เดือน ได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ หากมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และนำบัตรไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จ่ายในเดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท และค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้า ที่ไม่เกินเกณฑ์กำหนดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วค่ะ ซึ่งการช่วยเหลือในส่วนนี้จะช่วยเหลือผ่านการรูดบัตรนะคะ ส่วนการช่วยเหลือผ่านมาตรการรูปแบบของตัวเงิน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ยืนยันรัฐบาลออกมาตรการดูแลเยียวยาประชาชนทุกกลุ่ม ในส่วนผลที่ตกหล่น กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลัง ที่ตกหล่นเหลืออยู่ ส
องจุดสี่ ล้านคน ที่จะต้องช่วยเหลือผ่านมาตรการรูปแบบตัวเงิน หรือจะช่วยเหลือเยียวยาในรูปแบบเงินสดนั่นเองค่ะ ส่วนจะได้รับเงินก้อน หรือจะจ่ายเป็นรายเดือน
จะจ่ายเหมือนมาตรการอื่นๆหรือไม่นั้น คณะกรรมการเยียวยาจะพิจารณาความเหมาะสมต่อไป ในส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน มีจำนวนกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคน ซึ่งได้เข้ามาตรการเยียวยาไปแล้ว ยังเหลือผู้ที่ตกหล่นอยู่ สองจุดสี่ ล้านคน ที่ยังไม่ได้เข้ามาตรการช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ ที่รัฐบาลออกมาตรการดูแลเยียวยาประชาชนทุกกลุ่ม รวมทั้งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ในส่วนนี้ยังเหลือกลุ่มที่ตกหล่นอยู่ สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ